แล้วเขียงอยู่ไหนอะ
เคียงนู่นไงข้างบนน่ะลูก
แล้วหนูอยู่ไหนอะ
อย่าเดินย้อนเลน
แตงกวาแตงกวา
อย่าเดินย้อนไอ้ตัวเขียวใครเนี่ย
เห็นแล้วเบบี้
หนูไงทำไมอ่ะตรงนี้ต้องวางไหมน่ะตรงนี้ต้องวางไหม
จานเองนะที่วางไว้แล้ว เจไปเอาเลยเจเอาไว้เลย
สวัสดีครับครอบครัวสมพิทักษ์นะครับวันนี้อยู่ที่บ้านออนจิลาเกเอ๊ะ จิรากรนะครับผมเอ๊ะ จิรากรครับอ่าแนะนำตัวลูกสาวคนโต
เอญ่าค่ะ
เอย่าคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
หนูชื่อบีเจครับ
คนเล็กครับชื่ออะไรคะ
เชอรีนค่ะ
ประสบการณ์การเล่นเกมของผมก่อนนะผมเกิดในยุคสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับยุคผมเพิ่งจะมีเกม Family เราก็จะเล่นแบบเตอร์ติสเกมแท้งเพราะหลังจากนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วแล้วในยุค เก้าสิบ ก็จะเป็น วงดนตรีพวกเนวาน่าพวกเพลง alternative ทั้งหลายผมก็เลยไปอยู่กับ ดนตรีหมดเลยครับแล้วไม่ได้เล่นเกมเลยโอเคอ่ะใครเล่นเกมเก่งสุดอ่ะเรารู้ดีกันอยู่ป้าป้าที่โหลอยู่แล้วป้าป้าที่โหลอยู่แล้วป้าที่โหลอยู่แล้ว
หนูว่าไง
เราเหรออ่ะเอย่ายอมรับไหมว่าเจเก่งสุด ไม่อ่ะงั้นตัวเองเก่งสุดใช่ไหมนั่นไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออเคยทะเลาะกันบ้างไหมเวลาเล่นเกม
เคย
เคยถึงขั้นขั้นโกรธกันเลยปะ โกรธกันเลยเหรอเออแล้วกลับมาดีกันได้ไงอ่ะ
เล่นเกม
<laughs> เพราะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วใช่ไหมอ่าโอเคครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นกันสร้างความสามัคคีครับ ชื่อเกมว่า Overcook เคยเล่นกันไหมครับ
นี่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามัคคีของครอบครัวพี่เอ๊ะจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปลองเล่นกันนะครับ
เราคิดว่าเราจะผ่านด่านกันไปได้นะเอะ
ได้แต่ว่าต้องดุกันก่อน
อ่ะทำไมต้องดุมันนะใครจะดุใครจะดุสุดอ่ะคิดว่าใครดุสุด
เนี่ยนี่นี่นี่เลยนี่เลย
<laughs> ถ้างั้น
นี่เลย
เพื่อสร้างความสามัคคี
หนูต้องปิดปากไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รวมรวมพลังกันก่อน
เจ็บ
เนี่ยยังไม่ทันเล่นเลยเตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ้ เมื่อกี้เราก็ลองซ้อมกันมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เราทำซาซิมิทุกคนจะมีหน้าที่เป็นของตัวเองวางหน้าที่ยังไงดี
เจเจเจอยากวางสาหร่าย
เดนไม่ได้ดูดิไม่ได้ดูเดี๋ยวหนูเป็นปลาเพราะปลาต้องหั่น
อ่ะเจสาอะไร แล้วเจเบเบทำข้าวนะ
ไปทำยังไง
ข้าวข้าวต้องทำไงอ่ะข้าวต้องเอาไปหุงเหรอ เวรกรรมละเจวางจานดีกว่า เจวางจานเดี๋ยวป้าหุงข้าว
ไม่เอาอยากหุงข้าว
ไม่เอา
ตัวหุงข้าวเป็นไหมล่ะ
มันก็ได้ก็ได้
เออทีนี้เบเบทำสาหร่ายนะพร้อมยังไม่ต้องเดิน
สาม
ลอยไปเลย
สองหนึ่ง
หนึ่ง ฟ้าอยู่ไหนวะ ป้าต้องทำอะไรป้าป้าต้องหุงข้าวป้าต้องหยิบข้าว
แล้วมึงหยิบตรงไหนเนี่ยเออ
หยิบข้าวหยิบข้าวไปหุง
โอ้ยใครพา
เอาเอาไปไหนแล้วปิวไปไหนแล้วเนี่ยป้าหุงข้าวทีละอันดีกว่าเพราะหุงข้าวสองสองอันไม่พอไม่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 ทัน
อ่าได้แล้ว
ป้ารอมันสุกเลย
ได้แล้ว
สุกเดี๋ยวป้าเอาไปวาง
อ่ะรีบไปเอาสาหร่ายไปเอาสาหร่าย
ลูกขาดองมาอีกแล้วเนี่ยมา
เชิญได้แล้วเชิญลินได้แล้ว
อ่ะโอเค
เอ้ยได้แล้ว มาที่ตรงนี้
อะไรดีว่างอะไรดีว่างไม่วางวางใส่สาหร่าย
อ่ะโอเค
วางใส่จานสาหร่าย
วางใส่จานสาหร่ายอ่ะโอเค
ดาดี อ้าวใครหยิบหม้อ
ป้า
งั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอ้ยแป๊บนึง
ป้า ป้าหุงอยู่ป้าหุงอยู่
เดี๋ยวนี้เป็นคนหุงข้าวเดี๋ยวหนูหนูผสมเอง
อ่ะ
ดาดีมานี่
เดี๋ยวนี้เอาออกมาวางไว้เดี๋ยวหนูทำเอง
นี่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 
นี่อ่ะไหน
นี่
เดี๋ยวนี้ไม่เอาจานมาเอ้ยเจไม่เอาจานมา
จานอยู่นั่นน่ะแล้วหมูอยู่นี่น่ะ
เจไปเอาจานมา
โอ้ย
จะอ๋อ
อันนั้นเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เอาอันนั้นไหม้เลยเอาเฮ้ยไหม้ได้ยังไงเมื่อกี้ไม่ไหม้เลย
จะหมดเวลาแล้ว
จะหุงข้าว
ไม่ต้องหุงป้าหุงอยู่ เอาข้าวข้าวมาใส่อีกแล้วโอ๊ยตายแล้ว
ไม่พี่เจแต่ดีจะทำไม่ทัน เอ้า หนูกำลังจะวางไอ้แต่ดีก็เอาข้าวมาใส่
เอาใครเอา เอาหนูก็วางนี่ดิ
ไม่แล้วมันก็ทิ้งไปแล้ว
เอาเอา
ไม่แล้วมันก็ทิ้งไปแล้ว
เอาเอา เอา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 แค่ข้าวข้าวไปดิ
อะไรใครเสิร์ฟอะไรกันแน่เนี่ย
เอา
เอ้ย
เอา
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
เอาข้าววาง
โอ้โหยัง
อ่ะ ปั้นแล้ว
อย่าให้แต่ดีทำแต่ดีทำ
ยังไม่ได้ใส่ปลา
ปลาปลาอยู่ไหนโอเค
ไอ้คนนี้ก็มาเนาะเดี๋ยวตก เนี่ยหมดเวลาแล้ว
ได้สักอันไหม
ได้ดาวหนึ่งครับแต่ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
เกมในสายตาก็คือเหมือนเป็นเครื่องให้ความให้ให้ความบันเทิงดีกว่าก็การมองทัศนคติการลำดับขั้นของสมองอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันจะให้การพัฒนาพัฒนาการได้เหมือนกันข้อดีข้อดีผมว่ามีเยอะมากกว่าข้อเสียนะข้อเสียมันคือการจัดการอะ ถ้าการบริหารเวลาได้มันก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเกมแล้วก็เกมส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ปกครองมีเวลามานั่งดูด้วยสำหรับเกมที่มันรู้สึกว่ามันต้องไฟท์อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันมันจะ รุนแรงไปใช่ไหมฮะเราแค่สอนเขาแค่นั้นเองว่าสิ่งนี้มันคือเกมนะมันต้องต่อสู้กันแต่ในโลกชีวิตโลกชีวิตจริงเวลาเราต่อยเข้าไปมันเจ็บนะครับผมส่วน ข้อดีนี่ผมว่าเยอะแยะมากมายตามที่พูดไปพัฒนาการตั้งแต่กล้ามเนื้อตั้งแต่สมอง การลำดับขั้นตอน กว่าจะไปถึงด่านนั้นได้เราต้องทำอะไรก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็เป็น e-sport แล้วก็คือรู้สึกว่ามันก็สร้างรายได้ด้วยสำหรับโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรมเกมหรือว่าใครที่เล่นเกมเกมเก่งๆ รู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นทางทำมาหากินได้เป็นอาชีพเราได้อาชีพหนึ่งเลยครับ เล่นเกมแล้วเจ็บคออ่ะนี่อ่ะไหนเอาข้าวข้าวมาใส่อีกแล้วโอ๊ยตายแล้วไม่ต้องหุงป๋าหุงอยู่เล่นเกมแล้วเจ็บคออ่ะ
ไม่เจ
ทีเนี้ย
เดี๋ยวอยู่นั่งงานก็เดินชนกัน
ถ้าใครหุงข้าวก็หุงข้าวไปเลยทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดโอเค
เจ๊เขาหุงข้าวเลยปะ
ไม่จะให้เจมามาหุงข้าวก็ไม่ได้เดี๋ยวข้าวไหม้
อ่ะงั้นงั้นป้าสับปลากับล้างจานโอเค
ไม่เดี๋ยวดีหุงข้าวพี่เจสับปลาหนูล้างจาน
แล้วหนูอ่ะ
ก็ทำสาหร่ายเหมือนเดิมไง
เบทำสาหร่ายได้ใช่ไหมเมื่อกี้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ก็คือจานที่เราเสิร์ฟไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น
จานเปล่า
อาจานจานสกปรกใช่ครับ
ไม่ใช่ออก
เอาป้าหุงข้าว
มาเออเจหยิบกุ้งหยิบกุ้งไปหั่นหั่นตรงนั้นวิธีหั่นคือหั่นตรงนี้
เดี๋ยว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 ข้าว
แล้วก็หั่น
สาหร่ายอยู่ไหน
แล้วก็เอาไปใส่จาน
ไอ้ปลาหมึกใครอ่ะ
นี่เจจานอยู่นี่จานอยู่นี่จานที่มีสาหร่ายเนี่ย
ข้าววางอยู่นี่นะ
นี่เจไปไหนเจที่เดิมที่เดิม
สาหร่ายอยู่ไหนลูก
นั่นเดี๋ยวนี้สาหร่ายอยู่นี่สาหร่ายอยู่นี่หมดเลยแต่ดีต้องเอามาไว้ตรงนี้
อันนี้คือที่วาง
เจไม่ใช่
ใครเป็นคนสับ cucumber
เจเจเจนั่นแหละเจมีหน้าที่สับอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยพี่เจหั่นแล้วก็เดี๋ยวอ๋อมีจานไปแล้วอ่ะทุกคนเอาไปใส่จานเองนะพี่วางไว้แล้ว
ตรงนี้ต้องวางไหมน่ะตรงนี้วางไหมตรงนี้ต้องวางไหมเนี่ย
นี่มีมีอันนั้นวางไว้อยู่
ต้องมีคนปั้นไหม
ตรงนี้ต้องวางไหมทุกคนไปบอกนะ
มีกุ้งวางไว้อยู่เจไปเอาเลยเจเอาไว้เลย
ตรงนี้ต้องวางไหม
ต้องวาง
เด็กติดเกม ผมรู้สึกมันก็ดีกว่าติดเด็กติดยาเสพติดติดการพนันนะฮะติดเกมมันนึงแค่เสียเวลาแต่เด็กติดเกมส่วนใหญ่มันก็ออกมาประสบความสำเร็จ ได้ติดการพนันหมดครับหมดทั้งบ้านหมดทั้งตัวหมดทั้งรถหมดอนาคตแต่ติดการพนันติดยาเสพติดมันไม่เหลืออะไรเลยครับ
อาจารย์จานทุกคนหลบทุกคนหลบ
ใครเป็นคนหุงข้าว
ป๋านี่ไงป๋าเอาข้าวมาแล้วไง
เอาแล้วเจหยิบจานทำไม
อ้าว
เนี่ยอันนี้ได้แล้วมีข้าวปั้นอยู่อันนึงน่ะเห็นเปล่าน่ะเอาไปใส่เลยเอาสาหร่ายวางไว้เลย
เอ้ยยี่สิบ แตงกวา แตงกวารีบแล้วรีบแล้ว
เดี๋ยวแตงกวาไปช่วยอ่ะ
เฮ้ยเจหลบพี่จะเอากุ้ง
อ่ะเอาแตงกวาไปช่วยแล้ว
เตะแล้วเตะแล้วแตงกวา
อ่ะอ่ะแตงกวา
แตง เอ้ยเอ้ย yes โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หนึ่งดาวแน่นอนค่ะกุ้งมันไม่ใช่
เฮ้ยแต่ได้สองดาวนะ
เฮ้ยได้ได้ไง
สองดาวอยู่นะ
นี้แล้วถ้าวันหนึ่งลูกๆพี่ติดเกมมากๆเนี่ยจะยังไงครับ
อ๋อพาไปวัดพระบาทน้ำพุครับ ทำกระบอกอะไรครับเนี่ย ผมว่ามันเรื่องเดียวเลยเรื่องบริหารเวลาถ้าเรามีเวลาอยู่กับเขาตลอดเวลานั่งนั่งเลยดูเขาเล่นเกมแล้วเราไปแจมกับเขาด้วย คำว่าเด็กติดเกมมันก็น่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวครับผม
แต่ครั้งนี้ห้ามอ่อนเลยนะ
โอเค ไป
อย่าเดินย้อนพี่เจ
อย่าเดินย้อนอย่าเดินย้อนอย่าเดินย้อน
เบบี้เดินด้วย <laughs> เขาบอกอย่าเดินย้อนที่ไม่เดินเลยเดี๋ยวหนูจะจัดจานไว้เออข้างละสองอันนะ เบบี้ไม่อยากให้เอาไปวางข้างนอกไม่ต้องเข้ามา พี่วางจานไว้ข้างนอกแล้วอย่าเดินเข้ามา
โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเดินเบียดดิข้าวพร้อมสองจานหยิบไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวหยิบไปให้
อ่ะนี่ไงจาน
โอเคไป
ได้แล้วได้แล้ว
ข้าวพร้อมสองจานแล้วเฮ้ยเดินดิเดินเดินอย่าย้อนเลนลูก
แล้วปลาไปไหนปลาหาย ขอย้อนแป๊บนึงขอย้อนแป๊บนึง แล้วเขียงอยู่ไหนอะ
เคียงนู่นไงข้างบนน่ะลูก
แล้วหนูอยู่ไหนอะ
เอาข้าวก่อน
เบบี้ใส่สาหร่ายใส่สาหร่าย
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเดินดิ
เฮ้ย พี่กำลังจะใส่
ไปไปไหนเล่า
เอ้าเจ เฮ้ยเดี๋ยวดีอะหนูกำลังจะใส
แล้วเดินป้าไม่ได้เดินป้าเดินอยู่นี่ป้าเดินย้อนให้อยู่เนี่ย
่ เจเข้าไปเสิร์ฟเลยเข้าไปเสิร์ฟเลยไอ้เดี๋ยวดีอะเข้าไปเสิร์ฟเลยแล้วเดี๋ยวดีวางทำไม
ป้าไม่ได้วางป้าอยู่นี่
ก็นั่นแหละเมื่อกี้แต่ดีถือจานอยู่แล้วแต่ดีกดวางแต่ดีเป็นตัวนั้น
เอาก็ป้าวางวางจานไว้ตรงนี้ป้าวางจานเปล่าป้าไปล้างชามมา ป้าไปล้างชามมา
งั้นเดี๋ยวดีก็ไม่ต้องล้างจานแล้วเออล้างเอง
ก็นี่ก็เดี๋ยวจานก็วางอยู่นี่ไงป้าวางไอ้ล้างจานไปสองจานแล้วเมื่อกี้เนี้ย
จะได้สาหร่าย โอ้ยอะไรเนี่ย
ป้าแป๊บเดียวครับ
ขอข้าวครับ
ไปแล้ว
ขอข้าวหน่อย
อยู่ไหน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 เอาเลยไปเลยไปเอา
อันนั้น
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
ได้ได้โอ้ยโดนโดน
อย่าทิ้งถังขยะ
เอาปลาหมึกไปไหนเนี่ยปลาหมึกมันยืนขวางอ่ะ
ไม่เอาสาหร่ายวางไว้ในจานแล้ว
ปลาปลา
ไอ้ตัวเขียวใครเนี่ย
เห็นแล้วเบบี้
หนูไงทำไมอ่ะ
เอาก็เบบี้ยืนบังคนอื่น
เขายืนขวาง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเอาวางไว้
จะวางไว้ให้แล้วนะ
มาแล้ว
วางไว้
โอเคไป
เสิร์ฟใส่กัน โอเค
ไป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 เข้าได้แล้ว
ไม่มีใครปาไปเลยนะแบบว่าแต่วางให้เนี่ย
ปลา
โอเค
ได้
โอ้โห อีกทีอีกทีเอาใหม่
ทำไมแมปมันไม่ใหญ่กว่านี้
อีกที เดี๋ยวบอกเขาดิพี่ทำให้มันใหญ่ๆหน่อยตอนเขียนเขียนเกมอ่ะ อย่าลืมนะให้มันโฟไปนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวสองคนนี้เอาทำเสร็จแล้ววางไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวพี่เป็นคนเอาจัดจานเอง
มีไหม
ทุกคนทุกคนมาวางรวมไว้ตรงนี้นะอย่าเดินย้อนเลน
อ้าวแล้วพี่เจอ่ะ
เบบี้เดินย้อนอ่ะ
พี่เจวางสาหร่ายไว้ทำไม
เอ้ยเดี๋ยวดีเดินย้อน
เมื่อกี้แม่
ไม่ใช่มันไม่มีจานมันไม่มีจาน
ก็เนี่ยหนูวางไว้ให้แล้วเนี่ย
โอเคนะเอานั่นไปแล้ว
เบบี้อย่าเดินย้อน เบไม่ต้องวางแล้วเบอย่าพึ่งเบอย่าเดินย้อนดิ
อย่าเดินย้อนอย่าเดินย้อนไปเลยไปเลยไปเลย
บี้เดินไปเลย
เอาไปแล้วไปได้ข้าวแล้วไปแล้วรอเอาเอาจานวางแล้วเอาสาหร่ายวางไว้เลยเดี๋ยวป้าเอาข้าวเทใส่เลย
โอเค
นับหนึ่งนับสองนับสามหุงข้าวช้าจังวะเนี่ย
เออขาดปลาขาดโอเคเสิร์ฟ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 
อ้าว
เอาจานล้างเลย
อ๋อมันวางใกล้ๆเอาข้าววางใส่ได้เลยนี่หว่า
ใช่
ปะโถ
ไม่มีใครเห็นสาหร่ายเลยเนาะนะ
เห็นแล้วเขากำลังเดินมา
งั้นรู้แล้ว เฮ้ยป้าหุงข้าวอยู่
ได้
ไม่
หนูล้างจานอยู่เนี่ย
โอเคนู่นเองไป
เอาเอาข้าวไปทิ้งเฉยเลยกู พูดพาไม่เพราะพูดจาไม่เพราะขอโทษครับ โอเคอย่าเดินย้อนเลน
แตงกวาแตงกวา
อย่าเดินย้อน ตีตายเลย ลูกใครเนี่ย
แตงกวาแตงกวาแล้วก็ลูกกับดีอ่ะ
โอ้พ่อแม่ไม่สั่งสอน หยอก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 ลูก เฮ้ยใครเอาจานมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยข้าวอยู่ข้างเตา
เจดีเจเดินย้อน
ข้าวอยู่ข้างเตา
ไปพี่เอาสาหร่ายมาใส่
เดี๋ยวสาเรา
อย่าเดินย้อน
ไม่ เอ้ยเจเดินย้อนทำไม
เอาสาหร่ายมาวางไว้นี่
พี่
เออ
ไม่ใครเอาจานวางเนี่ย
อ่าขาดข้าวแป๊บเดียว ข้าวจะไปแล้วข้าวจะไปแล้ว
ไอ้เราจานวางอยู่
ข้าวไปแล้วข้าวไปแล้วไหนไหนจานอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่บนสุดอ้าวหนูวางให้ตรงนี้หนูวางให้ตรงนี้
จานอยู่ไหน วางวางไว้หนูรวบรวมที
เอาจานมา
เอาใครเอาจานมาวางไว้ทับข้าว
เอ้าแล้วเจจะเข้าไปทำไม
อาดีเอาจานมาสิ
ใครเอาวางไว้ทับข้าว
แป๊บนึงขอย้อนเจ เชอรี่เดินย้อน
เป็นไม่ได้เดิมร้องอะไร
ได้ข้าวไหมเนี่ยไม่ได้ข้าวด้วย
ก็เนี่ยเดินย้อนอยู่เนี่ย
อะไรนี่คือเบตัวจิ
ใช่เบตัวสีเขียวเดินเธอนั่นแหละที่เดินย้อนเชอรี่เดินย้อน
เป็นไม่ได้เดิมร้องอะไร
ได้ข้าวไหมเนี่ยไม่ได้ข้าว
เป็นไม่ได้เดิมร้องอะไร
ได้ข้าวไหมเนี่ยไม่ได้ ไอ้ใครเนี่ยเดินย้อนไอ้ตัวหมาเนี่ยเจนี่มาเจ
พีเจ เจเดินย้อนทุกรอบ้อ่ะ
โอ ย ครอบครัวว่างเลยเนี่ย
ผ่าน
ห่างไปละ
เดินย้อนทำไม ฆ่าลูก
ได้หนึ่งคะแนน
แกล้งอ่ะเจแกล้งอ่ะ
เจเล่นคนเดียวไปเลย
<laughs> เอาละเอาละแม่ยาวเราอ่ะอย่าแกล้งสิ ฝากถึงเยาวชนที่ชอบเล่นเกมมากๆผมว่ามันทีมันก็เกิดมาจากการที่พ่อแม่ไม่มีเวลา balance ตัวเองชีวิตดีๆ อยู่ในห้อง อยู่ในเกม อยู่ในจินตนาการเยอะๆอยากให้ออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงบ้างออกมาว่ายน้ำเล่นกีฬา ผมว่ามันมีกีฬาอีกหลายอย่างที่มันสามารถพัฒนาการทางด้านอื่นของเด็กๆได้ก็อยากให้ฝากผู้ปกครองดีกว่าครับว่าอยากให้มีเวลากับบุตรหลานแล้วก็ อยากให้ดูทรัพยากรว่าเขามีทรัพยากรอะไรเป็นต้นทุนอยู่แล้วแล้วพัฒนาเขาต่อไปแค่นั้นเองครับสนับสนุนเด็กๆฮะพยายามพูดคุยกับเขาเยอะๆว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ทุกคนเดินอย่างนี้ดูพี่เดินเดินอย่างนี้ห้ามย้อนเข้าใจไหม
เฮ้ยผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ยป้าหาไม่เจอมันคือเอาตรงไหนอะ
มันคือข้างๆที่เสิร์ฟด้านขวาไงก้อนที่เขายัง
โอ้โห
แต่แต่มันเลื่อนไม่ใช่เหรอ
ห่อๆอยู่อ่ะ ไม่เลื่อน
โอ้โห
ทำไม
ไม่ได้ชิม
เอาก็แต่ที่บอกอธิษฐานน่ะหนูก็บอกเดี๋ยวหนู ล้างให้เดี๋ยวนี้ก็หมดทันทันทัน
พอรอดไหม
ไม่รอดมันสามร้อย
โอ้ เอ๊ะ
เฮ้ยเจหลบไป
หันหันใครหันใครหัน
เอ้ยโอ้ตอนนี้ใครทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เอาทิ้งถังขยะอีก
โอ้ย มีคนเอามะเขือเทศมาวางไว้บนนั้นอีกแล้ว
ไหวไหมครับรอบรอบสุดท้ายนี้
แบ่งกันให้ได้ปลาล้างชามกับหุงข้าว
หนูขอ
เดี๋ยวดีเมื่อกี้หัวหนูโขกไมค์เบบี้อันเนี้ย
อืมหรือนั่นแหละไม่เป็นไร
แต่หนูขอล้างจานช่วยแต่ดีแล้วก็หั่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดู
เจหูพี่เขาแตก
ดูทำมะเขือเทศอย่างเดียวเลย
แต่แต่แรมโก้
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ เชอรีนหั่นมะเขือเทศทุกคนอย่าแย่งหน้าที่น้องใครหยิบมะเขือเทศไปพีเจอย่าแย่งหน้าที่น้อง
จิ้งจอก
ป้าหั่นกะหล่ำอยู่
อ่ะจิ้งจอกแย่ง
เจอย่าแย่งหน้าที่น้องเจวางเลย
จิ้งจอกกับแย่ง
ก็พีเจนั่นแหละ
เนี่ยจิ้งจอก
เอาหั่นกันใหญ่เลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยกะหล่ำอะเอากะหล่ำไปเสิร์ฟหน่อยใครก็ได้ เอากะหล่ำไปเสิร์ฟก่อน
เสิร์ฟแล้วเอ้า
นี่นี่ป้าทำกะหล่ำเดียวอยู่อีกจานนึงเป็นกะหล่ำเดียว
เออมะเขือเทศ
จานหายไปไหน วางจานก่อน
วางแล้ววางแล้ว
สลัด ใส่สลัด
ใส่อยู่
เอา
ป้าสับกะหล่ำอยู่
ไอ้ใจ
ไปเสิร์ฟได้เลย
ก็หนูจะเจอแต่หนู
เอาจานจานไม่มีแล้วแวร์อินจานเอย่าล้างจานอยู่
ร้านอยู่ร้านอยู่ร้านอยู่
โอเค
เปิดได้ไหมเนี่ย
ร้านอยู่
หยิบหยิบจานนี่หยิบจาน
เดี๋ยวก็พีเจบังไอ้แต่ดีอ่ะบัง
เด็ดนี้อยู่นี่ เร็วกะหล่ำอยู่นี่แล้ว
จานอยู่นี่จานอยู่นี่จานวางแล้ว
เอาจานวางเอาจานวาง เอาจานวางเอากะหล่ำได้แล้วกะหล่ำเปล่าเอามะเขือเทศ
เฮีย
โอ้ยติดไฟ
มาใส่
อาจารย์วาง
ก็เนี่ยวางแล้ว
เอามะเขือเทศมาใส่
วางไว้ตรงนี้นี่
ขึ้นไปข้างบนเฮ้ยแอนนาพร้อมเสิร์ฟแล้วอะ
โอเคได้จานแล้ว ป้าป้าวางจานไปแล้ว
ทุกคนขอแตงกวา
คนตกกับเมื่อกี้ออกไปพี่ไปอยู่ไหนอ่ะ
มีคนตดคืออะไร
ทุกคนเราจะหล่นเมื่อกี้เบตก
โลเลวโลเลว
อันนี้เอามะเขือเทศกับ ไข่ป้าป้าเสิร์ฟได้เลยอ่ะ
โอเคเลยที่เสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟไปเลย เร็วเร็ว
พี่ยา
เอาไปวางไว้ตรงนั้นทำไมวะเนี่ย
โอ้ยมะเขือเทศกะหล่ำทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ๊ย
เอยาแบ่งหน้าที่เลย
พี่ยาหนูจะเอามาเนี่ย
ป้าไปล้างจานอยู่
ไม่แต่ว่าเบบี้เอา cucumber มาซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไร
เอิมขอขอข้าวหน่อย
กำลังทำได้แล้ว
ขอขอ
เอาเลยนี่ข้าวข้าวเสร็จแล้ว
ขอกะหล่ำค่ะกะหล่ำเอ้ยใครก็ได้เอาแตงกวาออกออกจากเขียงให้หน่อยได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวนี้
อ่ะปามาเอาจานมาวางแล้ว
เป็นหม้อหม้อเมื่อกี้
เอาวางไม่ได้วะ
เย้
จานอยู่นี่จานอยู่นี่
ตอนนี้ทุกคนกำลังงงว่าตัวตัวเองคือตัวไหน
ไม่งง ดูเบสิ เดี๋ยวมันขัน ว้าย
โอเคค่ะ
ย่ามัน แย่ทำไม
กะหล่ำอาจารย์ขอจานค่ะขอจานจาน
ผมกำลังล้างจานอยู่ครับ โอ้ย
เอาแล้วใครเอาสาหร่ายเข้าไปใส่
ใครจานอ่ะ โอเค
โอเคข้าวอยู่นี่นะ เดี๋ยวล้างจานให้แป๊บเดียว
โอเคข้าว หนูแย่งน่ะดีไปแล้ว
โอเคโอเคดีมากไอ้น้อง
โอเคค่ะโอเคค่ะทำอยู่ค่ะ
โอ้ย ไปแล้วอ่ะ อ้าว
หนูขอเสิร์ฟวันนี้ก่อน โอเค
เฮ้ยจานมาสิ
เชอรีไปเอามะเขือเทศมันยังไม่มีจาน
จานจานอยู่นี่จานอยู่จานล้างแต่ยังไม่ได้หยิบ
ใช่เชอรีไม่หยิบออกมา
อ่าโอเค
หยิบออกมาไม่ได้
ลบ
โอเค
อ้าว
โอ้ย
เราชนะ
เฮ้ อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เปิดใจกับ กับสิ่งนวัตกรรมปัจจุบันด้วยเลยกันเนาะกับเด็กๆเปิดใจกับเด็กๆในปัจจุบันเขาคิดอะไรยังไง ตามเขาให้ทันครับแค่นั้นเลย